ลาลาอู อูอู อ้าว
เวดี้
ยา
เวดี้
วิ
สวัสดีครับ
พี่ราชันสวัสดีครับโทษทีพี่กำลังเพลินเลยอะ
สบายดีครับ
สบายดีมากพี่
มาถึงนี่ได้ไง
ก็เอ่อนั่งรถตู้มาแล้วก็ต่อสองแถวมาต่ออีกนิดนึง
นิดเดียว
อีกนิดพูดเล่น
ไม่ไกล
มารอพี่นี่แหละครับแต่เผอิญว่ามานั่งตรงนี้เพราะว่า
ครับ ครับ
ลมมันเข้าพอดีเลยคลับเฮาส์ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
สวยมากสระว่ายน้ำก็ใหญ่แล้วแบบ อุบรรยากาศมันได้ข้างหลังนี่ก็เป็นภูเขาคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่นะครับ The Miracle Plus นะราชบุรีที่ต้องบอกเลยว่าพี่ราชันท่านเป็นเจ้าของ
โอเค
อธิบายก่อนอธิบายก่อนทำไมถึงเลือกที่ตรงนี้
ที่ตรงนี้เป็นที่ที่ดีมากนะครับ
ครับ
ผมมาได้ดูที่เพราะมีคนแนะนำมา
อืม
อาจารย์มาดูสามสำนัก ที่ดังๆนะฮะ
อย่างนั้นเลยครับ
ครับผมอาจารย์เชียงปณวิทย์
อ่าอาจารย์ที่ดูให้กับดีเจเชาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
พี่ชายผมดูตอนนี้สิ
โอ้โห
ร่ำรวยกันไปใหญ่แล้วฟังแบบนี้แล้วก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นไปเยอะเลยนะ
ครับผม
ทำเลหน้าและหลังมันอิ่มเอิบมันหมายความว่าไงฮะ
หลังเนี่ยนะฮะภูเขาแน่นหน้าเนี่ยถนนเนี่ยเปรียบเสมือนน้ำ
อืม อ่า
อุดมสมบูรณ์
ไหลลื่น
ทำมาค้าขายสมบูรณ์นะฮะเพราะข้างหน้าเป็นอาคารพาณิชย์
ครับผม
นะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับแหมเริ่มต้นกันมาแบบนี้แล้วผมว่าเข้าสู่เลยดีกว่ากับโครงการของเรานะครับ
ครับ
The Miracle Plus
ราชบุรี
นี่เลย
ครับผม
บอกคอนเซปต์ที่นี่หน่อยอะไรยังไงแล้วมันเข้ากับบรรยากาศที่เป็นฮวงจุ้ยที่ดีขนาดนี้ได้
ครับที่นี่นะฮะโครงการในเนื้อที่สามสิบสามไร่
ครับ
นะครับวันนี้จะมาจากทางกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นถนนเพชรเกษม
ครับ
นะฮะถนนธนบุรีปากท่อ
ถูกต้อง
นะครับขับมาแค่ชั่วโมงกว่า
เมื่อเช้านี้ confirm มาแล้วครับว่าใช่ รถไม่ติดด้วยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูบ้านกันก่อนดีกว่า
ๆได้
แน่นอนครับบ้านของเรานี่มีทั้งหมดกี่ยูนิตยังไงครับ
ในโครงการเราเนี่ยจะมีโฮมออฟฟิศด้านหน้าทั้งหมดห้าสิบยูนิตในส่วนของที่พักอาศัยนะครับคุณที่เราจะมีอยู่สามประเภทก็คือบ้านแฝดชั้นเดียว นะฮะบ้านเดี่ยวชั้นเดียว
อืม ครับ
แล้วก็บ้านเดี่ยวสองชั้น
อืม
รวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ยูนิตครับ
แปลว่าส่วนกลางนี่ให้เยอะมาก
เยอะมาก
จากที่เห็นนะมีคลับเฮาส์
มีสวนนะครับ
สวน
มีสระว่ายน้ำ
อือฮึ
ครับตรงนี้ก็สองไร่แล้วครับ
ว้าว ผมว่าเริ่มแรกเนี่ยเราเข้าไปดูในคลับเฮาส์ก่อนดีกว่าไหม
ได้ครับก็ดูฟิตเนสใช่ไหมฮะ
ผมไม่รู้ชอบ อ่า
อ่า
ชอบไงส่วนตัว
ฟิตเนสนี้โอ้โหลงเต็มครับ
งั้นไปไหมครับ
ครับ
เชิญครับ
ได้ครับไป
มา
ครับคุณที่สระว่ายน้ำระบบเกลือ
ครับ
ที่เดียวในราชบุรี
โอ้โห
กว้างยาวขนาดไหน
นี่กี่เมตรอะประมาณ
เอ่อประมาณสัก ยี่สิบ เมตรเต็มได้
ยี่สิบเมตรเหรอ
ใช่ครับ
นี่ว่ายแข่งได้เลย
คือ เกือบครึ่งหนึ่งของสระโอลิมปิกครับ
<laughs> ดีเลยครับ
ครับผม
มีห้องน้ำ
มีห้องน้ำในตัว
สีแดงฉูดฉาดมาก
เพิ่มพลังครับห้องน้ำ
นี่เข้าไปดูในคลับเฮาส์ดีกว่า
ฟิตเนสครับ
มาครับ
ครับ
เชิญครับ
ครับ เชิญครับคุณเอดี้
ขอบคุณมากครับพี่
เป็นไงครับ
ว้าวใหญ่มากเลย
The Miracle Plus
ครับ
บ้านชั้นเดียว
อ่า
ของผม
ไซส์
ไซส์เล็ก
เล็ก
แต่ไม่เล็กอย่างที่คิด
อันนี้คือเล็กสุดแล้ว
เล็กสุดเล็กสุดตรงนี้เป็นห้องรับแขก
ครับ
วันนี้ดูกว้างโปร่งโล่งสบาย
สบายมาก
ตามสไตล์คอนเซ็ปต์ของ The Miracle Plus ครับ
ถูกต้องแล้วมีหน้าต่างล้อมรอบโอ้โหโอเคมากเลยไม่ต้องเปิดไฟยังได้เลยนะ
ครับผม ไม่ต้องเปิดครับ
นะครับผม
ประหยัดมาก
ดีมาก
ครับผม
นะครับเสร็จปุ๊บถัดมา
ถัดมา นี่ห้องรับแขกติดกับห้องทานข้าว
นานไง
ติด chandelier ลงไปเป็นไงฮะโอ้สวยมาก
ดูอัพขึ้นมาเลยนะครับแล้วเสร็จปุ๊บด้านนี้
<laughs> เป็น pantry เล็กๆครับ
ครับผม
วันนี้ดูครับ pantry ของผม
ครับผม
เช้ามาเปิดตู้เย็นดื่มนม
อ่า
นะครับทอดไข่ต้มไข่ไข่ลวกทำได้ทุกอย่าง
อ่า โอเค
สำหรับ pantry ถ้าคิดว่ามันเล็กนะฮะ
อืม
วันนี้ ทุบเลยครับ
ทุบได้ด้วย
ได้ครับเข้าไปดูเลยครับใหญ่แค่ไหน
ไหน อุ้ย
เป็นไงครับ
เบิ่มเริ่มเลย
ไม่ไม่ใช่แค่ใหญ่ธรรมดาพอขยายแล้วอือหือ
มันได้พื้นที่เยอะขึ้นอีกอ่ะก็หมายความว่าห้องนี้ก็เป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้
ใช่ครับ
ถูกไหมทำเป็นห้องอะไรอื่นๆก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับโอเค
จะเป็นห้องลูกคนสุดท้ายก็ได้
อืม
จะเป็นห้องครัวก็ได้
ครับ
นะครับหรือจะทำครัวนอกก็ได้
อ่า
เพราะพื้นที่ใช้สอยเยอะมากสำหรับที่นี่ครับ
เยี่ยมเลย โอเค
ครับผม
สุดยอดนะก็ถือว่าเป็นการโอเพ่นนะให้คุณลูกบ้านแบบอยากทำอะไรก็ทำ
ครับ ใช่ครับ
ก็บ้านคุณแล้วนี่
ขอให้บอกแค่นั้นเอง
นี่ไง
วันนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไป
ดีเลยครับ
Master Bedroom
โอเค
จะรู้ว่าไม่เล็กอย่างที่คิด
ว้าว
เป็นไงครับ
โอ้โห
เปิดรับธรรมชาติ
King Size พร้อม กับหน้าต่างที่อยู่ทั้งทั้งบนหัวด้วย
King Size ครับผม
ด้านข้างด้วย
ใช่ครับบ้านในสไตล์คันทรี
อืม
ยังไงก็ต้องมีธรรมชาติเข้ามาเกี่ยว
ถูกไหมฮะ
ครับผม
อืมแล้วยังมีห้องน้ำ
ในตัว
ขอดูหน่อย
ไปดูห้องน้ำว่ามันจะใหญ่แค่ไหน
อือหือ
เอาเอาเป็นว่าผมยืนเนี่ยนะคุณนี่ โอ้โหกว้างมาก
สุดยอด
เชิญครับคุณดี้
ครับผม
เป็นไงครับ ห้องนอนที่สองผม ใหญ่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
เฮ้ยมันไซส์เดียวกับ
เท่ากับห้อง master เลยครับ
ถูกไหมแค่ไม่มีห้องน้ำใช่ปะ
ใช่ครับ ไม่มีห้องน้ำในตัวแค่นั้น
เพราะว่าด้วยความที่ตรงเนี้ยช่องระหว่าง เตียงตรงเนี้ยเออมันเท่ากันนี่
เตียง ครับ ใช่
ใช่ไหม
จะเห็นว่ามันมันไม่เล็กเลย แล้วก็ ออกมาทางนี้นะฮะ
เหมือนกันก็คือหัวเตียงก็มีหน้าต่าง
ใช่ครับ
ด้านข้างก็มีก็คือทุกอย่างเนี่ยสลับกันคนละด้าน
ถูกต้องครับ
อ๋อ
ถ้าเลือกมุมดีๆ
เออใช่ใช่
สวยไหมครับ
สุดยอด
ธรรมชาติใกล้ชิดมาก
โอ้โห
ครับ
นี่ถือว่าเป็นขนาดไซส์เล็กที่ใหญ่มากๆจริงๆนะครับเก้าสิบเอ็ดตารางเมตรคุณผู้ชมครับสามห้องนอน
ใหญ่ ครับ ครับ
สองห้องน้ำ
ครับ
ใกล้ชิดธรรมชาติขนาดนี้
ครับ
ถามราคาเลยได้ไหมอดใจไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นครับ ที่นี่นะครับ บ้านเราอะสร้างในนาม Miracle Plus เนี่ยเราให้เต็มที่กับลูกค้า
ครับ
จะเห็นสองเทปที่แล้วเนี่ยใหญ่มาก
ถูก
นะฮะในราคาแค่ นิดหน่อย
อืม
ที่นี่เหมือนกันราคาแค่สองล้านหนึ่งเก้า
สองล้านหนึ่งเก้า
กับพื้นที่
เก้าสิบเอ็ดตารางเมตร
ครับผม
และได้วิวด้านหลังแบบนี้เป็นภูเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นไงครับ เป็นคนที่จะมาอยู่ไหม
มันแน่นอนอยู่แล้วพี่ และด้วยโครงการของพี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบให้ใหญ่แต่ราคาเล็ก
ใช่ครับ แน่นอน
ไปพี่ไปดูไซส์ใหญ่
ใจเย็นคุณที่
ทำไมครับ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมพักแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
พักดื่มน้ำก่อน
โอเค
จะดูของดีต้องใจเย็นครับ The Miracle Plus เนี่ย เราจัดให้อยู่แล้วนะครับ
โอ้โห
คุณผู้ชมรอสักครู่นะครับ พักทานน้ำสักครู่ เดี๋ยวผมพาไปดูไซส์ L ของ The Miracle Plus ราชบุรีครับ
พักกันสักครู่เดียวไม่ทันแล้วอย่างนี้ถ้าพี่ราชันทำแบบนี้นั้นไป
ครับ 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 ได้ ไปไปไป